เออ แม่งเลยนี่ติเออว่ะ
ไทยเนี่ยก็อยู่ในทีมชุดนี้กันหลาย
ลุงต้น ต้องก็สอบกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย
โอ้ยกูเคยกินขี้แล้วมันบ่แซ่บ โอ้ มาถามอย่างกูมึงบ่เนี่ยไปไปไป
โอ้
โอ้
หาหมูเรื่องหมูล่า
มาพี่น้องกินด้วยกันเนาะ ว้ายใส่ตะเกียบตีอย่าไปใส่มือมันสกปรกเสื้อลมมันหลายเออ โอ้ย เออ กันหนังจับเอาซะ เปเป้ ว่ายน้ำท่าอะไร ใส่หมวกกันน็อก
พามา
หึ
พาลิง
หึ
พาพี่เสื้อ
หึ
พายัง
ถ้าจะบ้า
ไม่บ้า
มึงอะไรบ้ามึงเล่นมีเลย ว่ายน้ำใส่หมวกกันน็อก
อยากจะมาถามคือกันเรื่องยังล่ะปลาอะไรบินได้ ประยุทธ์ เงื้อปลาวิทเงื้อปลาลีน่าเงื้อ ปลายังล่ะปรากฏว่าเป็นนกอุ้ยเอาเผือกเอาโกง
เฮ้ย เฮ้ย กูนี่แหละมึงเห็นบ่นี่มา ยังนี่
นั่นเดี๋ยวน้ำม่วง
เออ
เขาสิได้กินบ่
สมอง นี่ ห้ามเด็ดมะม่วง แต่ตัดได้ โอ้ โห ไปไปไป สิยอดสิยอด
ลุงต้นเขาไปเล่นน้ำมาเขาเห็นฝรั่งตกน้ำ
มึงบ่ซอย
แล้วจังไหนมันตกหลายหน่วย
มึงตกหลายหน่วย บักซีด้าเอาเถอะ โอ้
ยังกันอ่ะ
หมดแดง หมดถึงหมด ชีนั้นชีถาม มดอะไร กัดเจ็บที่สุด
หมดแดง
หึ
หมดดำ
หึ
หมดขั้นไฟ
หึ
หมดหยัง
มดทรยิต
ยังหมดธุรกิจ
มิตรทรยศ
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ ตกละวางเป็น
นี่น่าที่กูเกิดเป็นหมา มองตำเหี้ยอะไร